ตั้งไว้เฉยๆ มันเป็นแค่คลิปหาคนเข้า Discord ก่อน ก็คือกะจะรับคนเข้ามาสี่คน ใครอยากแสดงก็ต้องมี Minecraft แท้ และต้องมี Xbox แล้วเดี๋ยวเรื่องชื่อไว้ส่งใน Discord แล้วก็ใครอยากจะเข้ามาลองก็ลองพรีออเดอร์ก่อน แบบส่งพวกรูปตัวละครที่อยากใช้กับเรื่องราวเฉยๆ แค่นั้นเอง แล้วถ้าเรื่องราวมันเชื่อมได้ก็จะเชื่อมแล้วกัน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวลิงก์ Discord จะทิ้งไว้ใต้คลิป ให้อันนี้ให้กดแบบยังไงดี แป๊บหนึ่งนะ ลองพิมพ์อะไรแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มาทีสิ แบบเนี้ยพิมพ์มั่วๆ ก่อน เอาเป็นว่าเนี่ยคือลิงก์ Discord เนี่ยกดไปนานๆ ใช่ไหม ให้มันเป็นตัวอักษรสีฟ้าใช่ไหม พอกดไปเป็นตัวอักษรสีฟ้าใช่ไหม มันก็จะอันนี้ มันก็จะมีอันนี้ให้ เป็นแบบเป็นรูป Discord ถ้ากดไปตรงนั้นใช่ไหม มันจะเด้งมาหน้า Discord กลุ่มนั้น แล้วก็ให้กดเข้าไปเลย แล้วก็กดส่งรูปพวกตัวละครหรือคำพวกตัวเนื้อเรื่องส่งได้ในห้องที่มันเป็นห้องพิมพ์แชท ส่วนห้องที่เอาไว้พูดเนี่ยจะเป็นห้องที่เอาไว้อันนี้เป็นพวกเสียงคุยกันแบบเนี้ย ประมาณแบบคุยกันจาก Discord ขี้เกียจลงมอดที่เปิดไมค์ได้ไง มันยากมากเลยกว่าจะหามอดได้อะ เลยรับ แล้วก็ขี้เกียจเปิดเซิร์ฟด้วย เลยรับแค่สี่คน ก็คือให้เป็นแอดเพื่อน แล้วก็ถ้ายังไม่เต็มก็เข้าสมัครได้ตลอดเวลา ยกเว้นซีรีส์จะแอค 1 จะจบ แล้วถ้าแอค 2 มาปุ๊บใช่ไหม ก็จะรับสมัครต่อ ประมาณนั้นแหละ เข้าใจไหมทุกคน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย